ครับผมหลอดไฟก็ยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมนะฮะ ยังเหมือนเดิมนะครับหลอดไฟยังไม่ใส่สักทีนะครับยังไม่มีเวลาไปซื้อ ไปซื้อหลอดไฟนะครับผม อยากได้สีส้มนะครับ ไม่ได้อัปเดตกันนานนะครับอยากจะบอกว่าเดี๋ยว จะมีเพลงใหม่ให้ฟังแล้วนะครับ นะครับผมไม่ได้ปล่อยเพลงมานานนะฮะ ซึ่งก็จะปล่อย วันเดียวกันนะครับแต่มีสองเพลง เนาะ ปล่อยสองเพลงพร้อมกันเลยนะครับเป็นเพลงใหม่ทั้งคู่เลยเนาะ ก็ เป็นเพลงสุดท้ายแล้วครับของ ของอัลบั้มนะฮะ เราจะมาจนถึงที่เพลงสุดท้ายนะครับของอัลบั้มสองเพลง อยากจะมาฝากนะครับผม จริงๆเมื่อวานผมเล่น เอ่อไอ้ ask question ใช่ป่ะแต่ว่าทีเนี้ย ผมก็ลืมนะครับว่าผมเล่นไปแล้วก็ไม่ได้มาตอบคำถามใครเลยนะฮะผมขอโทษด้วยนะครับผม พอผมไปเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วผมก็กลับมาแล้วก็หลับเลยนะครับ ก็มีอะไรก็ถามในนี้ได้เลยนะฮะ แก้ตัวนะครับขอแก้ตัวนี้แล้วกันนะครับผม สปอยเพลงใหม่เหรอฮะ เอ่อ ได้ได้ได้แป๊บนึงนะ สักนิดนึงสักนิดนึง ว่าแต่มันอยู่ในไหนนะ โอเค ใบ้ชื่อเพลงครับ ชื่อเพลงมัน ผมเคยใบ้ไปแล้วล่ะจริงๆแล้วอ่ะมันคือ เนี่ยครับแถวๆเนี้ย ที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะครับ มันคืออะไรสักอย่างที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับเพลงใหม่ หนึ่งในเพลงใหม่นะฮะ สปอยสักนิดนึงก็ได้ครับผมสักนิดนึง ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะฮะ อันนี้คือเพลงหนึ่ง อันนี้คือเพลงหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอีกเพลงหนึ่ง อันนี้เพลงนะพร้อมนะครับ พร้อมนะฮะ
ไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงเธอนั้นรู้แต่ฉันคงอยู่ไม่ไหว Girl, you know that I will never would survive without you, without you. แต่เมื่อฉันมองเข้าไปในดวงตา
ประมาณนี้ครับผม อันนี้เพลงหนึ่งนะครับ ไม่บอกนะว่าเป็นท่อนอะไรด้วยนะฮะ ผมไม่บอกนะ ว่าเป็นท่อนไหนนะครับ เมื่อกี้เปิดไปแล้วสองเพลงนะครับ เดี๋ยวปล่อยวันเดียวกันนะครับผม เป็นครั้งแรกนะที่จะปล่อยสองเพลงพร้อมกันเนาะ ครั้งแรกเลยนะครับ ยังไม่แน่ใจเรื่องเวลา ไม่รู้ว่าจะปล่อยเวลาเดียวกันหรือเปล่านะฮะ แต่รู้ว่าปล่อย ปล่อยวันเดียวกันนะครับผม มีท่าเต้นไหม ไม่แน่นะครับ อาจจะมีก็ได้นะฮะ อาจจะมีก็ได้นะครับ ต้องรอดูนะฮะ ต้องรอดู คิดว่าน่าจะวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นี้แล้วก็จะปล่อยพร้อมกับ ปล่อยเป็น อี พี เลยเนาะ แล้วก็จะมี ปกอัลบั้ม อี พี อย่างนี้อย่างนั้นนะครับผม ก็เป็น อี พี แรกของผม นะครับ ครับวันนี้ก็แวะมาครับผมเซฮายทุกคนนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมก็จะไปละเดี๋ยว สักเพลงแล้วกันครับผมสักเพลงก่อนผมจะออกไปนะครับ เพลงนี้นะฮะลองฟังกันดู เธอเหนื่อยไหม ที่ต้องทนกับคนไม่เอาทาน เธอเบื่อไหม ที่ยังยอมให้คนไม่ได้ความ ขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เหนื่อยใจ Oh ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่แต่ฉันพอรู้ ที่ทำดีเธอยังน้อยไปแต่เธอยังทนอยู่ยังเหมือนเดิมไม่ไปไหน ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนและคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ คนอย่างฉัน ให้มันดีกว่านี้ก็ลำบากแต่นับจากนี้ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปากที่ยากเย็นเท่าไรจะขอทำให้สุดใจ ขอบคุณจริงๆที่เธอยัง รัก ไม่เค เปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน แล้วคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุ้มที่เธอไว้ใจ ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ จะดีจะเลวฉันยังมีเธอ โอ้ จะเป็นคนที่รักเธอเสมอ ลาลาลา ตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ เธอเราก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้ที่บ้านเหมือนกันนะ ผมก็ ผมจ่ายก่อนนะครับ เอาเป็นว่าใครจ่ายก่อนชนะแล้วกันนะฮะ ก็ คนไม่เอาถ่านนะครับ จากพี่พี Big Ass นะครับ ผมชอบเพลงนี้มาก นะครับ คืนนี้มีไปเล่นด้วยนะฮะ เมื่อกี้มีคนมีคนพิมพ์พิมพ์อยู่นะครับผม ใช่ คืนนี้มีไปเล่นนะฮะ ที่เอ่อโยโร โยโรเอกมัยนะครับผม ผมยังไม่เคย ไปที่ร้านนี้เหมือนกันนะฮะ ไม่แน่ใจว่าร้าน เอ่ออยู่ตรงไหนหรือเป็นยังไงนะครับผม ถ้าอยากรู้ก็มาเจอกันได้นะครับ ที่โยโรเอกมัยนะฮะ ใน Google Map อะไรงี้น่าจะมีนะฮะ Facebook นะครับ เอ่อขอตอบอีกสักคำถามนะฮะ เสื้อจะทำอีกไหม ซื้อไม่ทัน ก็เสื้อ ลาเวนเดอร์นะครับ เสื้อตัวแรกของผมก็ตอนนั้นเปิด ขายไปก็หมดแล้วนะฮะ แต่เดี๋ยวจะมีเปิดให้ pre-order อีกนะครับผม ไม่แน่ใจว่าวันพรุ่งนี้หรือเปล่า นะฮะ ลองติดตามในเพจใน Facebook ได้ครับผม เพจผมเองนะฮะ ถ้าไม่น่าจะวันพรุ่งนี้นะ วันที่สิบนะครับ จะเปิดให้ pre-order อีกวันหนึ่งนะครับผม ให้ pre-order ตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ยครับ พอถึงเที่ยงคืนที่จะถึงเนี่ย ก็สามารถ กด ไปกดเสื้อกันได้เลยนะครับผม นะฮะ เสื้อลาเวนเดอร์ เอ่อ ครับ จำนวนจำกัดนะครับผมบอกไว้ก่อนจำนวนจำกัดนะฮะไม่เอ่อ มัน มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับผมไม่บอกแล้วกันว่ามีกี่ตัวแต่ว่ามัน มีไม่เยอะนะฮะที่จะขายอีกรอบ นะครับ ผมพยายามนึกอยู่ว่ายังมีเรื่องอะไรหรือเปล่าที่ ผมยังไม่ได้พูดนะฮะ เอ่อ ไม่น่ามีแล้วนะครับ ที่ไม่ได้พูดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูคำถามกันนะครับ เดี๋ยวผมดูคำถามแป๊บนึงนะฮะ เมื่อคืนไปเข้าสารมาครับผมมีคนถามนะครับ ก็เมื่อเมื่อคืนสนุกดีครับสนุกดี นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปเตรียมตัว นะครับเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วครับวันนี้ผมกิน วันนี้กินมัสมั่นนะครับผม ที่บ้านซื้อมาให้นะครับ ไม่รู้มีใครชอบกินมัสมั่นหรือเปล่านะครับมัสมั่นไก่นะฮะ มัสมั่นไก่ อะไรแก้วตาหอมยี่หร่ากลิ่นร้อนแรงนะครับ อยู่ก็นึกนึกถึงอันนี้เฉยเลยอ่ะ นี่มันคืออะไรอ่ะ แปลกมากนะครับ แปลกจริงๆ โอเคครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน สำหรับคืนนี้ใครที่มาโยโรเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับใครที่ ไม่ได้มาดูวันนี้ก็วันอื่นก็มีนะครับผม อยากเจอเธอทุกวันครับผม เข้าเพลงตัวเองเฉยโอเคครับ บ๊ายบายครับ